สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดจุกเฌอนะครับ ตำบลคลองจุกเฌอนะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับกับอาจารย์เอนะครับวันนี้เรามานะครับพาไปชมบรรยากาศนะครับที่วัดจุกเฌอนะครับมีบรรยากาศการกราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับมีสององค์หลักนะครับด้านหลังนี้นะครับที่เห็นผู้คนมากราบไหว้ขอพรนะครับมีสององค์หลักนะครับสององค์หลักที่เป็นองค์ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นบารมีของยักษ์ในปีนี้นะครับก็มีท้าวรุ่งเรืองแล้วก็ท้าวร่ำรวยนะครับที่เป็นชื่อท่านนะครับที่วัดจุกเฌอเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศนะครับว่าวันนี้นะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมีผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรเยอะมากนะครับซึ่ง เมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้ที่ยังไม่มีกระแส บารมียักษ์ หรือว่าบารมีท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับบอกบอกตรงๆว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับก็อยู่ติด ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ ฝั่งตรงข้ามนั้นเดินไปนิดนึงก็จะเป็นแม่น้ำบางปะกงแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาชมบรรยากาศด้านหลังนะครับที่มีผู้คนที่ให้ความศรัทธานะครับเข้ามากราบไหว้ขอพรนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับทั้งสองสององค์นี้ ให้นามว่าท้าวร่ำรวยกับท้าวรุ่งเรืองนะครับตามที่ทางวัดเขา ให้นามไว้นะครับเนาะ ก็บารมียักษ์ในปีนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับอาจารย์เอนะครับเพจวังพญานาคราชนะครับฝากไว้นะครับท่านที่จะมากราบไหว้ขอพรเดี๋ยวเราจะพาไปติดตามนะครับว่า มีหลายๆวัดนะครับที่ปีนี้นะครับบารมียักษ์แผ่ไพศาลนะครับก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะครับว่าคนจะเยอะเพียงไรในการมาขอพร นะครับท้าวรุ่งเรืองและร่ำรวยนะครับให้ปีนี้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้นะครับรุ่งเรืองและก็ร่ำรวยสมชื่อท่านนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ
ยกมือไหว้ยังลูกยกมือครับไป
ก็
ครับผมนะตอนนี้เราอยู่ที่วัดจุกเฌอนะครับ ตำบลคลองจุกเฌอนะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้มาดูบรรยากาศที่นี่นะครับผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรนะครับบารมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวรุ่งเรืองท้าวร่ำรวยนะครับ ตามชื่อที่ทางวัดนะครับได้ตั้งไว้ เนาะองค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่เนาะสามารถมากราบไหว้ขอพรได้เดี๋ยววันนี้ให้ชมบรรยากาศนะครับผู้คนที่เข้ามาขอพร นะครับ ก็จะมีคาถาบูชาให้สำหรับท่านที่ ไม่เคยมาหรือไม่เคยขอพร องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะมีการถวายเป็นดอกกุหลาบแล้วก็น้ำแดงนะครับแล้วก็ผลไม้มงคลนะครับ ดอกกุหลาบน้ำแดงแล้วก็ผลไม้มงคลต่างๆนะครับที่ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายนะครับมากราบไหว้ขอพรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ องค์ท่านจะสวยสดงดงามเพียงไรนะครับ องค์ใหญ่นะครับสูงน่าจะน่าจะห้าเมตรได้นะผมว่า น่าจะประมาณห้าเมตรได้นะครับผมก็ กราบไหว้เสร็จแล้วก็มาปักธูปที่บริเวณกระถางนะครับแล้วก็ มีผ้าเจ็ดสีมีผ้าสี ผูกนะครับ ที่ผูกอยู่นี่จะเห็นเป็นตะบองท่านท้าวเวสสุวรรณเนาะเขาเรียกตะบองท่านท้าวเวสสุวรรณก็คือเป็นอาวุธประจำกายท่านนะครับสามารถปัดเป่าขจัดภัยพิบัตินะครับ ภูตผีปีศาจต่างๆนะครับไม่มากล้ำกาย สำหรับท่านที่บูชากราบไหว้แล้วก็ท่องคาถาบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่เป็นองค์แรกนะครับแล้วก็บรรยากาศผู้คนหลั่งไหลมา กันแน่นแน่นเลยนะครับแน่นวัดเลยนะครับทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆสำหรับวันนี้ก็ เอ่อมากันเยอะทีเดียวนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง อีกพระองค์หนึ่งนะครับ คนเยอะเช่นกันนะครับ ก็ท่านที่มาไหว้ก็ไหว้ทั้งสองท่านนะ ทั้งสององค์นะครับ ก็จะได้พรดังดังชื่อของท่านก็คือ ท้าวรุ่งเรืองและก็ร่ำรวยนะครับ นี่ก็เป็นบารมีของปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ พญายักษ์นะครับ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะครับ ผมอ่านดูประวัติน่าจะ สร้างมานานมากนะครับแล้วก็มีตรงศาลานี้ที่ บอกอายุเป็นร้อยปีนะครับอันนี้พญาพยัคฆราชานะครับพญาเสือนะครับอำนาจวาสนาบารมีเราสามารถมากราบไหว้ขอพรปู่เสือได้นะครับ นี่ พญาเสือนะครับให้เจริญนะครับ มีชื่อว่าจงเจริญพญาเสือพยัคฆราชาแล้วก็มาขอพรพญาเสือให้มีอำนาจบารมีนะครับ ผู้คนเกรงขามนะครับ ในการกราบไหว้ขอพรองค์พญาเสือนะครับนี่บรรยากาศผู้คนนะครับแล้วก็รถ จอดกันเต็มเลยนะครับวันนี้วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ผู้คนมากันเยอะมากเลยนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆท่านใดที่ผ่านมาจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หรือว่าท่านที่ตั้งใจมาก็ดีนะครับอยู่ไม่ไกลตัวกรุงเทพเนาะ ออกมาทางอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะครับตำบลคลองจุกเฌออยู่ใกล้ๆกับวัดสมานนะครับอยู่ใกล้กับวัดสมานไม่ไกลกันนะครับ ไม่ไกลกันนะครับอ่ะ วันนี้เราดูบรรยากาศ รอบๆนะครับ ผมก็พาชมพาไหว้นะครับ สายมูเตรูสายที่ชอบไหว้ ขอพรองค์เทพนะครับมากันได้นะครับปีนี้บารมีพญายักษ์ ปังปุริเยนะครับ บารมีพญายักษ์ มาเต็มจริงๆนะครับ บูชานาคบูชายักษ์ปีนี้ร่ำรวยสุขสมหวังมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนครับ เดี๋ยวเราข้ามมาฝั่งนี้นะครับที่ บริเวณริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ อันนี้คือฝั่งตรงข้ามที่ องค์ท้าวเวสสุวรรณเมื่อกี้นะครับ นี่ก็จะมีป้ายวัดจุกเฌอ นะครับ มีป้ายวัดจุกเฌอนะครับ ก็ติดแม่น้ำบางปะกงเลยนะครับ เดี๋ยวเรา เราไปดูบรรยากาศกันตรงนี้นะครับแหม บรรยากาศดีนะครับเป็นแม่น้ำบางปะกงเนาะ นี่ท่านที่มา ท่านที่มาที่วัดจุกเฌอนะครับ ก็สามารถมาได้นะ ฝั่งนี้เขาก็จะมีศาลอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเดินไปดูนะครับแล้วก็มี พระ ปางมารวิชัยนะครับ ที่ บริเวณริมแม่น้ำบางปะกงนะครับเป็นพระปรางมารวิชัยนะครับหรือว่าพระปางปราบมารนะครับ ก็ มากราบไหว้ขอพรได้ ตรงนี้ก็ ก็จะเป็นศาลนะครับ ก็มากราบไหว้ขอพรได้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับรอบๆวัดจุกเฌอนะครับนี่เห็นว่าผู้คน นะครับจอดรถเต็มไปหมดเลยนะครับเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ทางโค้งนะครับ นี่เราจอดรถตรงตรงนี้แหละแล้วก็เดินเข้าไปตรงนั้นเมื่อกี้ผมเดินมา นั่นนะครับเดินมาด้านหลังนู้นจะเป็นองค์เวสสุวรรณนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ท่านใดที่มาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็สามารถแวะมากราบไหว้ขอพรได้เนาะ นะครับอยู่ใกล้ๆกับ วัดสมานนะครับผมมาได้นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์เอวังพญานาคราชนะครับก็ ลากันไปนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับก็วันนี้นะครับนำสิ่งดีๆมาฝากนะครับก็พามากราบไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับอา องค์ท่านปู่รุ่งเรืองร่ำรวยนะครับให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้นะครับรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยสมชื่อท่านนะครับที่วันนี้เราได้มากราบไหว้ขอพรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดชมคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ